สวัสดีค่ะ จากที่หลายๆคนนะคะได้เห็นเครื่องล้างผักผลไม้ของ Xiaomi นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ Xiaomi ออกมาได้สักพักหนึ่งก็ไม่นานมากนะคะ วันนี้เราได้มาแล้วค่ะ อุปกรณ์ในกล่องของเครื่องล้างผักของ Xiaomi ตัวนี้นะคะ อันแรกเลยจะเป็นเครื่องล้างผักนะคะ ตัวที่2ก็คือจะเป็นแท่นชาร์จ ตัวที่3ก็จะเป็นสายชาร์จ จะเป็น Type C นะคะ สายชาร์จ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะคะ ก่อนใช้งานที่ได้มาปุ๊บเราเอาไปชาร์จแบตก่อนนะคะ ก็คือวางตั้งกับตัวแท่นชาร์จนะคะ ชาร์จที่ลองใช้อะค่ะ ก็คือชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงก็เต็ม การชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ประมาณ 35 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะคะ ค่ะก่อนใช้งานนะคะ เราก็เอาเครื่องล้างผักเครื่องนี้ค่ะ ไปชาร์จแบตก่อนนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ วางที่แท่นชาร์จเลย มันก็จะกระพริบเป็นสีแดงสีเขียวสลับกันนะคะ พอเต็มแล้วจริงๆมันก็จะเป็นสีเขียวอย่างเดียวนะคะ แท่นชาร์จแบตอันนี้นะคะ ไม่ได้ชาร์จแค่เครื่องล้างผักได้อย่างเดียว สามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะค่ะ พอชาร์จแบตเต็มนะคะ ก็จะขึ้นไฟเขียวค้างนะคะ จะไม่กระพริบเป็นไฟสีแดงสีเขียวเหมือนตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ล้างผักผลไม้ที่เราต้องการใช้กับเครื่องล้างผักตัวนี้ค่ะ เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะแล้วทีนี้คือเราจะใช้กระมังหรือจะแช่น้ำขังน้ำไว้ในซิงค์ล้างจานก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้ซิงค์ล้างจานเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าการทำงานของเครื่องนี้ค่ะทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เอาผักผลไม้ต่างๆที่เราล้างน้ำเปล่าอะค่ะ เตรียมเอาไว้แล้ว แช่ลงไปในน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง ก็คือวิธีการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเลยคือเราต้องดูปริมาณน้ำ สมมติว่าถ้าน้ำอยู่ที่ประมาณ 3 ลิตร เราก็กดปุ่มนี้นะคะ 2 ครั้ง แล้วก็แช่ลงไปในน้ำอะค่ะ ทำแค่รอบเดียว แต่ว่าถ้าปริมาณน้ำเยอะ ถ้าเป็น 6 ลิตร ก็ทำ2 ครั้งต่อเนื่อง ถ้าเป็นปริมาณ 8 ลิตรนะคะ เราก็ทำ3 ครั้งต่อเนื่องนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำรอบหนึ่งให้ดูก่อนนะคะ ก็แช่ลงไปในน้ำทั้งเครื่อง ให้เครื่องจมลงไปในน้ำเลยนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มนะคะสองครั้งติดกันนะคะ สักพักหนึ่งเราจะเห็นว่าจะมีฟองเล็กๆนะคะ ออกจากเครื่อง หลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยค่ะจะมีการปล่อยฟองออกมา ก็คือจะเป็นตัวการแยกโมเลกุลของน้ำเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นไอออนของตัวไฮดรอกไซด์กับตัวไฮโดรเจน ซึ่งตัวไฮโดรเจนเนี่ยก็จะไปทำลายโครงสร้างโมเลกุลของพวกยาฆ่าแมลงต่างๆ ส่วนตัวไฮดรอกไซด์นะคะก็จะไปจับกับตัวคลอรีนในน้ำก่อน เพื่อออกมาให้มันเป็นกรดไฮโปคลอรัส ตัวกรดไฮโปคลอรัสเนี่ยค่ะก็จะไปทำลายพวกเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในผักผลไม้เนี่ยค่ะให้ตาย ดังนั้นเครื่องนี้ค่ะ สามารถที่จะกำจัดได้ทั้งสารเคมีจากยาฆ่าแมลง แบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะคะ ค่ะพอทำงานเสร็จนะคะ ตัวเครื่องอะค่ะก็จะดับไปเองนะคะ เรามาดูผักผลไม้กันดีกว่าว่าหลังจากที่ล้างแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตัวแอปเปิลส่วนใหญ่แล้วค่ะ มันจะมีแว็กเคลือบมา แต่พอล้างเสร็จอะค่ะจะรู้สึกว่าตัวแว็กอะค่ะ มันจะ หายไปนะคะแล้วคือส่วนตัวองุ่นเนี่ยปกติแล้วอะค่ะ มันก็จะมีแป้งขาวๆนะคะ คือหลังจากที่เราล้างด้วยเครื่องนี้แล้วอะค่ะ เราเพียงแค่ ปล่อยน้ำนะคะ แล้วก็ถูถูถูอีกนิดนึงอะค่ะ ตัวที่เคลือบแป้งที่ทุกคนคิดว่าเป็นสารเคมีอะค่ะ ก็จะออกไม่มีเลยนะคะ อันนี้องุ่นนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้เลยค่ะ เราล้างเพียงนิดเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ก็ จะไม่เห็นว่ามีคราบขาวๆนะคะ แต่ส่วนตัวเครื่องนี้นะคะ หลังจากที่ใช้เสร็จนะคะ เราก็หยิบออกมาจากน้ำเลยนะคะสะบัดให้แห้ง แล้วก็เช็ดเช็ดรอบๆให้แห้งอะค่ะ แล้วก็ตั้งเอาไว้แค่นั้นเองค่ะ ครั้งต่อไปเราก็สามารถที่จะมาจุ่มน้ำแล้วก็ใช้งานต่อได้เลย เครื่องล้างผักผลไม้เสี่ยวมี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่รับประทานผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ว่าผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะ ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลง เชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคต่างๆนะคะ นอกจากนี้แล้วเครื่องล้างผักผลไม้เสี่ยวมี่ตัวนี้ค่ะ ยังสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ของในตัวซิงค์ล้างจานวิธีการทำงานนะคะ การใช้งานต่างๆ เหมือนกันเลยก็คือเราปล่อยน้ำลงไปในซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เอาเครื่องล้างผักผลไม้เสี่ยวมี่ตัวนี้ค่ะ แช่ลงไป แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ค่ะ2ครั้งเหมือนกันเหมือนกับการล้างผักผลไม้ หรืออีกทีหนึ่งเรายังไม่มีความมั่นใจว่าจานช้อนส้อมต่างๆ ที่เราล้างน้ำยาล้างจานเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ หรือเปล่า เราก็สามารถเอาจานช้อนส้อมต่างๆอะค่ะ แช่ลงไปในน้ำ แล้วก็เอาเครื่องนี้อะค่ะ แช่ลงไปในน้ำเหมือนกัน แล้วก็กดปุ่ม2ครั้งเพื่อให้เครื่องเนี่ยค่ะทำงานวิธีการทำงานต่างๆอะค่ะเหมือนกัน เราก็จะได้มั่นใจว่าจานช้อนส้อมต่างๆปราศจากเชื้อโรคจริงๆนะคะ ตัวเครื่องล้างผักผลไม้เสี่ยวมี่ตัวนี้ค่ะ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ